สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ วันนี้ อั้นซิ่ง รถสวย นะครับ มานำเสนอ Ford Ranger ปี 2013 เป็น 4 ประตู นะครับบันไดพร้อมนะครับสภาพสี สวยเลยครับ 90% แม็กคู่ตัวโรงงานนะครับ มี roll bar สแตนเลสมาให้ด้วย สวยครับ เป็นตัว XLT High Laser ช่วงล่าง นิ่ม ขับนิ่มอยู่แล้วครับ สไตล์ Ford Ranger เครื่อง 2.2 ตรงนี้เป็นบันไดข้าง พร้อมเลย ดูภายในครับ ภายในสวย พวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะครับเป็นเบาะหนัง ภายในเบาะหนัง ภายในสะอาดครับ สะอาดสะอ้าน ใช้กันยาวๆ วิทยุแอร์ใช้ได้หมดครับ ไม่ โอ้ย ไม่280,000 ABS Airbag ครับ นี่ รถสวยครับภาษีไม่ขาดนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆ ท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ราคากันเองครับ ราคาแบบเทน้ำเทท่าเลย 269,000 บาท สำหรับ Ford Ranger 4 ประตู XLT ปี 2013 นะครับพร้อมโอนให้เลย โอนเปลี่ยนชื่อให้พร้อมเลยเป็นชื่อลูกค้าเลยครับ ท่านใดสนใจ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0639071228 นะ ก็ฝากกดติดตาม YouTube TikTok นะครับ อั้นซิ่งรถสวย นะครับ ขอบคุณครับ